ในบทเรียนนี้นะครับจะเป็นกระบวนการเรียนการสอนนะครับในรูปแบบจิ๊กซอว์ครับเป็นเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งครับในบทเรียนนี้นะครับเป็นการร่วมมือนะครับและก็เหมาะสำหรับการเรียนเนื้อหาใหม่ครับโดยมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่1นะครับครูจัดแบ่งเนื้อหานะครับที่จะเรียนรู้ออกเป็นเนื้อหาย่อยๆครับโดยเท่ากับจำนวนสมาชิกในกลุ่มของนักเรียนอาจจัดทำเป็นบทเรียนหน้าเดียวก็ได้ครับขั้นตอนที่2นะครับ จัดกลุ่มนักเรียนครับกลุ่มละประมาณ4คนโดยให้สมาชิกนะครับของกลุ่มนะครับที่มีความรู้ความสามารถคละกันอยู่ด้วยกันครับ ขั้นตอนที่3นะครับให้นักเรียนนะครับในแต่ละกลุ่มวางแผนให้สมาชิกในกลุ่มนะครับรับผิดชอบศึกษาเนื้อหาหัวข้อย่อยๆนะครับคนละ1หัวข้อโดยให้นะครับเวลาในการอ่านตามความยาวของเนื้อหาครับ ขั้นตอนที่4นะครับให้นักเรียนนะครับที่อ่านหัวข้อเรื่องเดียวกันนะครับมารวมกันเป็นกลุ่มชั่วคราวนะครับหรือเรียกว่ากลุ่มผู้ชำนาญนั่นเองครับเพื่อร่วมกันอภิปรายซักถามนะครับและทำกิจกรรมร่วมกันให้มีความรู้ความเข้าใจในหัวข้อนะครับแล้วก็ให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ โดยที่นะครับในส่วนนี้อาจจะทำเป็นใบงานนะครับเพื่อแนะนำการทำกิจกรรมของกลุ่มนี้ก็ได้ครับ ขั้นตอนที่5นะครับนักเรียนในกลุ่มเชี่ยวชาญครับวางแผนมอบหมายภารกิจนะครับที่กลุ่มจะต้องทำ ขั้นตอนที่6นะครับ นักเรียนกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะครับแยกตัวกลับไปยังกลุ่มเดิมของตนเองครับแล้วผลัดกันอธิบายความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมในหัวข้อที่5ให้เพื่อนๆฟังครับ ขั้นตอนที่7นะครับนักเรียนทุกคนในกลุ่มนะครับทำแบบทดสอบย่อยเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจในทุกหัวข้อย่อยครับและนำคะแนนของสมาชิกในกลุ่มแต่ละคนรวมกันมาเป็นคะแนนของกลุ่มครับ ขั้นตอนที่8นะครับประกาศยกย่องชมเชยกลุ่มนักเรียนนะครับที่มีค่าเฉลี่ยคะแนนสูงที่สุดนะครับอาจจะปิดประกาศที่บอร์ดก็ได้นะครับหรือบันทึกเป็นสถิติเพื่อมอบรางวัลต่อไปครับและเมื่อนักเรียนนะครับได้ทำกิจกรรมการเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับครูผู้สอนนะครับอาจจะเตรียมข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานั้นไว้ครับทดสอบความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนในช่วงสุดท้ายของกิจกรรมก็ได้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเราได้ทำความเข้าใจความรู้จักกับเจ้าตัว Peer Learning นะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างมีตัวอย่างอย่างไรมีขั้นตอนกระบวนการเป็นอย่างไรครับหากเพื่อนๆนะครับหรือคุณครูนำไปปฏิบัตินำไปเรียนรู้กันแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างสามารถกลับมาแชร์กันได้นะครับ